อีกันโอ้ยเต้บังคับตื่นเต้นตกกันโอ้ยเต้
เช็ดมันหมาด
เอาจีเลย
ชื่อตะบุตะบาง
เช็ดมันหมาดแล้วก็ใช้ oil เช็ดอีกทีมี oil อยู่
เดี๋ยวผมจัดการเองเลยเอาเต้ คือเจียนเต้หน่อยกันโอ้ยเต้
เช็ดมันหมาดเลยเนี่ยโดนแดดเงี้ยดี อันนี้ใหญ่ชลินอาบน้ำให้พ่อนะครับโปรแกรมเมอร์ครับ อาบน้ำให้พ่อมีเหลยดูอยู่ข้างครับหน้า ตากแดดร้อนๆครับหน้าหนาวครับอ้าวที่บ้านสุรินทร์ครับวันนี้อ้าว เดี๋ยวแปรงฟันหน่อยนะเดี๋ยวแปรง
เลยสิมาหลุดปะหนุ
เดี๋ยวทา oil ทาอะไรหน่อยเดี๋ยวทายานั้นหายเลยที่ทาเอ๊ะตัวตะกร้านั้นอยู่ไหนตะกร้ายานะเอาออกมาให้หน่อยมันมีตัวแอลกอฮอล์
เต้กูฮอบจะหอยด้วย
เจ้าโบมา พวกนู้นน่ะน้องเจ๊ไอ้น้องนู้นนะหยิบไปเลย ขอจุลได้มือเจ๊บาร์พอ จุลได้มือ อุ่นน่ะพอ อันนี้จุดมุพอเนอะ
รูป ไม่
เราแต่อุ่นใจ
รูปหน้ารูป
อันนี้จะจุดมุ จุดมุจุดโคลนจุดเจี๊ย
วันนี้โปรแกรมเมอร์โปรแกรมเมอร์นะใหญ่อาบน้ำให้พ่อครับที่บ้านสุรินทร์สวรรค์น้อย มาเช็ดหน้าเดี๋ยวค่อยเอา oil มาเช็ดเช็ดผมเช็ดหน้าอะไรต่างๆ
นี่พอนี่ ยิงใจเนอะกัดโอ้ยเต้ เปลี่ยนใจ อ่ะ อันจุดอยู่ใดนี่คุณเองตะบานวันนี้
เออ
ชื่อบ่ชื่อก็ไว้ใดแจกมัดเลยบ่ชื่อเนอะ
เออ
ชื่อพอไว้ใดเลยเนอะ
มันมาดบิดหน่อยแบบมาดบิดไม่ต้องเช็ดชุ่มเหมือนนั้นนะมังอุ้ยเอ้ยมันมาด <laughs> พามาเช็ดหน้าเช็ดอะไรก็ลงเช็ดแขนขาได้แล้วเช็ดตัวเช็ดอะไร เดี๋ยวจริงมันมี oil ทาให้ชุ่มชื้นหน่อย แต่พี่มี oil อยู่
ทำอะไรก็ได้เสีย
เดี๋ยวเสร็จ
ยังอีกหน่อยนึง
เจี๊ย
อ๋อเจียอันนี้นี่มัดอันนี้จุดเจียจุด ให้มันแห้งแล้วพ่ออันนี้เช็ดให้มันแห้งแล้ว
อันนี้เอานี่บะดองเต้เจ้าเฮ้ย
เออ
เขาตะเกียอันนี้ครับ
โอเค
อีอ่ะมีอะไรทำไมเจ๊
อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวต้องทา oil เดี๋ยวเช็ดน้ำเกลือก่อนพี่มีน้ำเกลือวันนั้นอ่ะถุงนั้นอยู่ไหนเลยเอามาดิเอามาทั้งตะกร้าเลยมันมีแอลกอฮอล์อะไรต่างๆน่ะที่
อันนี้ เช็ดให้แห้งแล้วพ่อเช็ดให้แห้งแล้ว
กินโปรตีนแอมเวย์ดีนะ หน่อยดีไหม
ใส่ไม่ได้ดิ
พ่อ ฮะ
ใส่ไม่ได้
เช็คผสมให้พ่อกินหน่อย
อยาก เลย เยอะ
เนี่ยต้องสวยต้องได้แบบนี้นะแม่ เมื่อวานมี แบบ มี